สวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนาด้วยนะครับ ก็ ทักทายกับ FC เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ บ่ได้ไปไสหรอกพี่น้องเอ้ยนะครับอยู่แต่บริเวณโรงดินปลูกนะครับ FC ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันแล้วกัน คือมันก็จะเป็นสถานที่เดิมๆนะครับ ก็ ผมก็ทำงานนะครับ ตื่นเช้ามาทำงานก็อัดคลิปนะครับ บอกให้กับ FC ฟังนะครับ มีเรื่องอะไรเราก็เล่าก็พูดกันไปนะครับ ก็ตามภาษาเลยพี่น้องนะครับ คนมักเว้านะครับ วันนี้ก็วันที่ 16 นะครับ วันที่ 16 ตุลาคม คือคนไทยนะครับ คนไทยเฮานี่นะครับ มักนะครับ มักหลายมื้อวันที่ 1 กับวันที่ 16 นะครับ ก็จะมีการเล่นหุ้นกันนะครับ เล่นตัวเลขนะครับ ใครที่มีเลขดีนะครับ เลขสวยก็ว่ากันไปพี่น้องก็วัดดวงกัน นะครับ คนซื้อหน่อยซื้อหลายก็ซื้อพี่น้อง บางคนก็ซื้อหลายซื้อเบิดหลาย คลิปนี้นี่ผมก็สิเว้าเรื่องนี้ละนะครับ การ เล่นหุ้นเล่นตัวเลขนะครับ คือ จะพูดในความเป็นจริงนะครับว่า มันไม่ทำให้ใครรวยนะครับ แม้แต่รางวัลที่ 1ก็เฮ็ดให้คนจนได้นะครับ แต่หลายๆคนพี่น้องถูกรางวัลที่ 1ตั้งหลายล้านนะครับ ไม่ถึงปี นะครับ เงินก็หายไปเบิด มา18 ล้านบ้าง 12 ล้านบ้างนะครับ ถ้าบริหารจัดการไม่ดีนี่ เงินก็หายไป บางคนมีถูกว่า 18 ล้านนะครับ มาลงทุนค้าขายก็ไปไม่รอด สรุปสุดท้ายแล้วกลับมาเป็นหนี้นะครับ แล้วก็ บางคนนี่นะครับ ถึงขั้นจนกว่าเดิมก็มีนะครับ ก็คิดนะครับ บางคนนี่ถูกนะครับ ถูกแล้วก็คิดว่าโอ้ย เดี๋ยวบ่โดนกูก็ถูกอีก อะไรประมาณนี้นะคิดอยู่เรื่อยว่าจะถูกอีก ยิ่งได้เงินเยอะนะครับ ยิ่งซื้อเยอะนะครับ ไม่ใช่ว่าถูกแล้วปุ๊บจะหยุดซื้อได้พี่น้อง ส่วนมากนะ ถูกแล้วปุ๊บนะครับก็สิซื้ออีกนะครับ ซื้อหนักกว่าเก่านะครับ อะไรทำนองนี้ นะครับ น้อยคนพี่น้องเพิ่นสิเก็บเงินได้อยู่นะครับ มันก็มีบ่ที่เก็บเงินได้ มีครับ แต่มันน้อยนะครับ มันน้อยมากนะครับ ส่วนมากก็จะเอามาลงทุนบ้าง เวลาถูกมาญาติก็จะเยอะนะครับ ก็หายไปพี่น้อง ผู้ใดมากก็เลี้ยง ผู้ใดมากก็มาหยิบมายืม ก็คิดว่าเงินเป็นเงินของเทวดาให้มานะครับก็บ่ได้แพง แต่วันที่มันไม่มีมันขัดสนนะพี่น้อง ไปหาหยิบยืมใครจะมีไหมล่ะ มันจะมีคนให้ไหมก็ไม่มีนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในการซื้อพี่น้อง ในการซื้อนี่นะครับ เอาง่ายๆเฮาซื้อหน่อยนี่ บางคนเนี่ยโชคดีนะครับ อาจจะได้ 5,000 นะครับ หรือว่าจะได้ 1,000 2,000 มาลองคิดเบิ่งพี่น้อง เราต้องลงทุนไม่ต่ำกว่า 10% นะครับ สำหรับเงิน 5,000 ที่ได้มา สมมุตินะ ถ้าถูกนะ เราต้องลงทุนไม่ต่ำกว่า 10% ถ้างวดมันถูก แล้วถ้างวดมันไม่ถูกล่ะพี่น้อง งวดนั้นไม่ถูกล่ะ เนี่ย บางคนเราบ่ได้จดไว้ดอกพี่น้องว่าลงทุนนี่ซั่วสิได้เงินคืนมาได้เท่าใด ลองคิดเบิ่งครับ มันไม่ทำให้ใครรวย ผมนี่บ่ได้ซื้อเดะพี่น้อง ผมนี่ไม่ซื้อ คือไม่ใช่ว่าไม่ซื้อไม่นี่หรอก คือโดนอีหลีผมจะซื้อนะครับ ซื้อก็ไม่เกิน500นะครับ ซื้อเล่นๆนะครับ คิดอยากสนุกก็เลยซื้อ หรือบางทีอาจจะซื้อไว้ใบเดียวครับ งวดละใบเนี่ยซื้อไว้นะครับ รัฐบาลจะซื้อไว้ คือคิดแล้วครับว่า มันบ่มีหยังเฮ็ดให้เราดีขึ้นมาเลยนะครับสำหรับไอ้เลขตัวเนี้ย คือมันไม่มีความมั่นคงและแน่นอนนะครับ ถ้าพูดไปสำหรับคนที่ชอบก็สิหาว่าผมอะเนาะครับ แนวคนมันมักก็สิว่าล่ะเนาะ ที่จริงแล้วมันบ่เฮ็ดให้ผู้ใดประสบความสำเร็จในชีวิตดอกพี่น้องนะครับ ลองคิดเบิ่งครับว่าอันเราบ่ถูกนี่ อันเราบ่ถูกนี่จักงวดจักเดือนจักเที่ยแล้ว แล้วอันที่เราถูกพากันดีใจตุ้มๆแต่อั่นเจ้ามือเขาได้เราเท่าใดแล้ว เขาคืนแค่เศษเงินมาให้เราลองคิดเบิ่งครับ ถ้าเหงื่ออั่นบ่ออกนะอย่าคิดพี่น้องว่าสิได้เงินนะครับ เหงื่อเราออกเราเฮ็ดงานนี่ด้วยความสามารถเรานี่จั่งซี้ นี่มีแต่เงินเมื่อยแหน่ก็ช่างพี่น้อง แต่ว่าได้แน่นอน <coughs> แต่สำหรับไอ้การเสี่ยงโชคเนี่ยนะครับ มันบ่ได้ง่ายๆเดะครับ ที่เห็นๆอยู่นี่ก็มีแต่เจ้ามือล่ะพี่น้องประสบความสำเร็จในชีวิต ส่วนน่ะพวกเราเล่นนี่ก็พวกเราซื้อนี่ก็ส่วนมากก็บ่ได้ไปไสมาไสครับ มีแต่ยากไปหน้ามีแต่อันนี้ไปหน้านะครับ อันนี้ก็เว้าให้พี่น้อง FC ฟังนะครับ สิเชื่อบ่เชื่อก็ลองพิจารณาเบิ่งครับว่า การที่เราไม่ซื้อ การที่เราไม่ลงทุนทำพวกเนี้ยเราก็อยู่ได้อยู่แล้วเดะ แต่เราทำไมต้องเอาไอ้ชีวิตเข้าไปพัวพันกับมันนะครับ เวลาชีวิตเอาไปพัวพันกับมัน มันก็ม่วนก็สนุกอยู่เวลาซื้อพี่น้อง แต่เวลาหามาจ่ายเขานี่ตินะครับ มันยากไหมล่ะนะครับ กว่าจะได้แต่ละบาทแต่ละเบี้ยมาจ่ายเขานะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ มันก็คิดเบิ่งเอาพี่น้องเลขมีอยู่100ตัวเราจะถูก1ใน100น่ะ ใครมีโอกาสถูกกว่ากันนะ คิดเบิ่งเอานะครับว่ามันสิแม่นคือผมว่าบ่เลขเป็น100ตัวนะครับ เวลาเราไปซื้อนี่นะครับ เรามีโอกาสอยู่แค่ตัวเดียว โอกาสเรามีแค่1ใน100แต่โอกาสเจ้ามือมี99ใน100ใครจะรวย อย่าบอกว่าเราเด้อพี่น้องนะครับอย่าบอกว่าเราก็คือเจ้ามือจั่งใดโอกาสเขาก็สิรวยอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า99ตัวเขาสิบ่ถูกแหน่บ่จักงวดเนาะเขาอาจจะพลาดไปงวดหนึ่งอีก99งวดนี่เขาจั่งใดเขาก็กินเราอยู่แล้ว แล้วใครจะหมดตูดกว่ากัน อันนี้ผมก็ลองเฮ็ดคลิปมาให้พี่น้อง FC ฟังเบิ่งอะนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าบ้านเรานี่นะครับ มัน มักกันหลายพี่น้อง มักกันหลายนะครับ เรื่องการลงทุนนี่นะครับ มักกันหลาย ก็เลยอยากเฮ็ดคลิปเตือนพี่น้อง เมื่อก่อนมันก็มีแค่ไอ้อะไรนะ มีแค่วันที่ 1 กับ 16 ทุกวันนี้มีทุกวันนะครับ มีทั้งพู้นแหล้วมาแต่เวียดนามพู้นก็มีนะครับ มีแต่ทางฝั่งแม่น้ำโขงเราก็มี คือซื้อกันทุกวันนะครับ จนบางทีนี่นะครับ เทวดาก็บ่นเหมือนกันพี่น้อง ไม่รู้จะบอกไอ้ของใครนะครับ มันหลายโพด เทวดาเพิ่นก็ปวดหัวคือกัน คนขอหลาย คนขอหลายโพดพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ลองคิดเบิ่งครับว่ามันสิแม่นบ่นะครับ เราอย่าไปเข้าไปพัวพันกับมันเลยพี่น้อง ถ้าอดไม่ได้จริงๆก็พอหอมปากหอมคอครับ มันไม่สามารถทำให้ใครจะรวยและประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะครับ มันบ่สามารถเฮ็ดให้ผู้ใดได้ประสบความสำเร็จในชีวิตตรงนี้ได้หรอกครับ 99% เจ้ามือได้ 1% โอกาสเรามีแค่เที่ยเดียว ถ้าเราพลาดไปก็หมดตูดพี่น้อง อันนี้ก็เว้าให้ฟังเด้อนะครับ ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ แล้วเชื่อบ่พี่น้อง FC ผมนี่ เคยเอาแบบตรงๆเด้ บ่ได้โม้ ผมเคยถูกนี่นะครับ เรียงกันนี่ 9 งวดนะครับ มันก็ไม่ทำให้ผมนี่ดีขึ้นมาเลยนะครับ ผมก็เลยว่า เอ๊ะ หยุดได้ก็หยุดดีกว่านะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถทำให้เราประสบความสำเร็จหรือว่าได้เงินที่มีความมั่นคงได้นะครับ ถ้าเราไม่สร้างเองนะครับ ถ้าเราบ่เฮ็ดเอง เราสิไปรอหวังไอ้วันที่ 1 กับวันที่ 16 นี่ คือสิบ่ได้หรอกนะครับ ก็เลยหยุดเล่นนะครับ ก็เลยเฮ็ดคลิปนี้มาเว้าให้พี่น้อง FC ฟังนะครับ เพื่อจะคิดได้ บางคนก็อาจสิยังอยากเล่นอยู่นะครับ ก็ลองเบิ่งครับ ยังอยากซื้อเบิ่ง แต่ว่าผมว่าโอกาสที่รวยที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนี่บ่มีแล้วครับ ลองเก็บเงินไว้พี่น้อง เงินที่เราลงทุนไป ลองเขียนดูนะครับว่ากี่งวดเราถูก แล้วก็ลองเอามาบวกลบคูณหารดูว่า การไม่ซื้อกับการซื้อนี่ อันไหนมันจะดีกว่านะครับ แล้วก็แปลกอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง ตอนที่ผมยังขายของอยู่นี่ ถ้าวันที่ 1 กับวันที่ 16 นี่นะครับ ประเทศไทยนี่ เป็นวันที่เงียบมากนะครับ คือขายของสิบ่ดีนะครับ เพราะว่าหยังติ คนไทยก็จะจดจ่อ เวลาเช้านี่ก็จะตื่นเต้น เวลาบ่าย เวลามันออกมาก็เหงาหงอยเศร้าสร้อยเป็นธรรมดาพี่น้อง มันไม่มีโอกาสถูกหรอกนะครับ ก็ฝาก FC ไว้เนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจบคลิปไว้เท่านี้แหละพี่น้อง FC นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าอยากจะขอบคุณ อยากให้การสนับสนุนช่องผมก็กดตรงปุ่มขอบคุณ Super Thanks ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ